สวัสดีค่ะครูก้อยสอนวาดนะคะ วันนี้มาตัดเส้นนางมโนราให้รับชมค่ะ หลังจากที่ครูก้อยได้ร่างภาพไปให้ดูในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ก็จะมาตัดเส้น การตัดเส้นเนี่ยก็คือจะเก็บรายละเอียดขึ้นมาจากการร่างภาพอีกนิดนึงนะคะ เริ่มจาก การตัดขอบตาบนก่อน แล้วก็ชั้นหนังตาด้านบนนะคะ จมูก คิ้วโค้งๆเป็นลายเส้นแบบลายไทย แต่ครูก้อยเนี่ยไม่ได้ ยึดตามลายไทยทั้งหมดนะคะ จริงๆลายไทยเนี่ยเราจะตัดปากให้ชัดไปเลย ไม่ได้ตัดแค่ตามขอบๆหรือตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัดให้เห็นเป็นรูปร่างชัดเจนไปเลย แล้วก็ตรงใต้คางเนี่ยจะมี เป็นลูกคางด้วยนะคะ แล้วก็ที่คอเนี่ยก็จะมีริ้วๆด้วย แต่ว่าครูก้อยอะ ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วก็รู้สึกว่าลายเส้นตัวเนี้ยครูก้อยไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ ตอนนี้ตัดมงกุฎนะคะ ในส่วนของมงกุฎให้ดูด้วย เป็นลายไทยแหลมๆตรง กระจังแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นกระจังเรียงกันไป แบ่งโครงสร้างไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ ก็มาตัดรายละเอียดให้ดู เดี๋ยวรับชม การตัดเส้นของครูก้อยไปนะคะ แล้วครูก้อยจะเล่าเรื่องพระสุทนมโนราให้ฟัง เรื่องของพระสุทนมโนราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาคต่อของเรื่องนาง12นะคะ ตำนานของพระรถเมรี ก็คือเป็นกงกรรมกงเกวียนเนาะที่นางเมรีใช่ไหมคะ ได้อธิษฐานก่อนที่จะตาย ก่อนที่จะสิ้นใจเนี่ยว่าชาตินี้เนี่ย น้องอ่ะต้องตามพี่ ชาติหน้าขอให้พี่ตามหาน้องบ้าง ก็คือตั้งแต่แรกเลยอ่ะ พระรถเสนเนี่ยค่ะเป็นลูกของนาง12นะคะ ลูก ถูกนางยักษ์นะคะที่ต้องการกำจัด เนี่ยค่ะ หลอกไปเมืองยักษ์เพื่อให้นางเมรีฆ่าให้ตาย แต่ว่าพระรถเสนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากฤาษีองค์หนึ่งแปลงสารว่า สารบอกมาว่าถ้าไปถึงกลางวันให้ฆ่ากลางวัน ไปถึงกลางคืนก็ฆ่ากลางคืนใช่ไหม แต่ว่าพระฤาษีแปลงสารให้ว่าถ้าไปถึงกลางวันก็ให้แต่งกลางวัน ไปถึงกลางคืนก็ให้แต่งกลางคืน พอพระรถเสนไปถึงเนี่ยนางเมรีก็จัดพิธีแต่งงานนะคะ แล้วก็รักไปแล้ว แต่ว่าพระรถเสนเนี่ยก็คือ ถึงแม้จะมีความรู้สึกดีๆให้กับนางเมรีนะ ก็รักกันนั่นแหละ อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแหละประมาณไม่นานหรอก ก็หลอกล่อนางนะคะ ให้นางเนี่ย เมาไม้แล้วก็เปิดเผยที่อยู่ของดวงตาของแม่นะคะ นาง12ถูกควักลูกตาออกไปใช่ไหม แล้วก็นางยักษ์เนี่ยเก็บไว้ในเมืองยักษ์นี่แหละ นางเมรีเป็นคนเก็บไว้ แล้วก็สืบถามอีกหลายอย่างเลย มันจะมีคาถาในการ เป็นยาที่โปรยแล้วทำให้เกิดมหาสมุทรแบบกว้างใหญ่ใช่ไหมคะกั้นอย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวจะบอกว่าจะใช้ยังไงนะ แล้วก็ถามหากล่องดวงใจของนางยักษ์อะไรเงี้ยนางเมรีตอนเมาก็บอกทุกอย่างเลยพระรถเสนก็ได้ทีก็คือ เก็บเอาทุกอย่างนะคะแล้วก็หนีนางไป นางก็เลยตามมา แต่ว่าก็เข้าไปหาพระรถเสนไม่ได้นะคะเพราะพระรถเสนเนี่ยได้ยามาก็โปรยยาให้เป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ขวางนางเมรีไว้นางเมรีก็เลยเสียใจมากแล้วก็ สิ้นใจตายแต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยก็อธิษฐาน ด้วยความน้อยใจนะคะว่าชาตินี้น้องต้องเป็นคนตามพี่ชาติหน้าให้พี่ต้องตามน้องก็เลยเกิดเป็นนิทานภาคต่อของ เรื่องนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องพระสุทนมโนราที่ครูก้อยกำลังวาดให้ดูนี่แหละนางมโนรานะคะคนสวยของเรานางมโนราเนี่ยเป็นธิดาของ พญากินนรนะคะ เป็นธิดาองค์สุดท้อง นางมีรูปโฉมที่งดงามมากพรานบุญเนี่ย ไปดักจับกินรีนะคะ ได้องค์นี้แหละมาแล้วก็เอามาถวายพระสุทนพระสุทนเห็นนางก็เกิดความรักนะคะแล้วก็ ตกแต่งนางเป็นพระมเหสีแต่ว่ามี เสนาอำมาตย์ที่คิดร้ายเนี่ยก็คือเสียผลประโยชน์ แล้วก็เกลียดชังนะคะก็เลย คิดว่าพอ ทำแผนการขึ้นมาตอนที่พระสุทนต้องไปออกรบใช่ไหมก็มีแผนการร้ายก็คือว่าถ้าบูชายันสัตว์ปีกอันนี้ตำนานหนึ่งนะจะเป็นประมาณนี้จะทำให้บ้านเมืองพ้นเคราะห์หรือว่าอีกตำนานหนึ่งก็จะเป็นประมาณบอกว่านางมโนราเนี่ยเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะคะจะต้องฆ่าให้ตายต้องเอาไปบูชายันถึงจะพ้นเคราะห์ ใช้ตำนานไหนก็ได้แหละมันก็ประมาณนี้เลยก็คือแต่ว่านางเนี่ยก็คือได้รับความคุ้มครองจากพ่อแม่สามีนะคะก็คือจริงๆก็รักเอ็นดูเนาะ แต่ว่าก็ตอนแรกก็ไม่ยอมนะคะแต่หลังๆมาก็คือต้องเพื่อเราก็โดนเป่าหูก็เลยยอมแต่ว่าก่อนที่นางจะถูกบูชาไฟไปเนี่ย นางก็ขอบอกว่าก็ขอรำให้พระองค์ดูเป็นครั้งสุดท้ายก่อน แล้วก็ขอปีกและหางคืนนะคะ แม่สามีก็ด้วยความรักเอ็นดูนางก็ให้แล้วก็นางก็ ใส่ปีกใส่หางหนี ไปถึงเมืองกินรีนะคะพระสุทนก็ต้องตามไปเพื่อพิสูจน์รักแท้เนี่ยกลับมาไม่เห็นนางก็ใจจะขาดก็ต้องตามหาด้วยความยากลำบากนะคะแต่ว่าดีนะตามไปแล้วก็ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายเหมือนในเรื่องเกาะในชาติก่อนนะคะแต่ว่าชาตินี้ได้ครองคู่กันก็อยู่ที่เมืองกินรีอยู่สักนานเหมือนกันแหละแล้วก็กลับไปครองเมืองเดิมของที่เคยจากมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสืบไปนะคะเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะคะ ครูก้อยก็ วาดให้ดูถึงขั้นตอนของการตัดเส้นกางเกงแล้วนะคะ เวลาเราจะตัดเส้นเนี่ย เราก็คือวาดโครงสร้างคร่าวๆ แล้วก็คิดในใจว่าเราจะเอาประมาณ ไหนนะคะ ก็คือว่าบางทีในรายละเอียดบางอย่างเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้ว อย่างเช่น พวกกำไลเนี่ยมันจะมีลายที่เหมือนกัน เราก็คิดในใจไว้ว่าลายประมาณนี้แหละ แล้วเราก็วางแค่โครงไว้ ตอนนี้ตัดให้ดูเนี่ยจะเป็นช่วง ชายผ้านะคะ พลิ้วๆ ให้นางใส่กางเกง แต่ว่ามีชายผ้าห้อยอยู่ ในส่วนของลายทอง การตัดเส้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีการนะคะ ก็คือเราจะตัดมาจากโครงสร้างรอบนอก หรือว่าจะตัดมาจากส่วนรายละเอียดเนี่ย แต่ว่ามันจะมีโครงสร้างที่เป็นตัวกำหนดลายอยู่ เวลาเราวาดเนี่ยเราก็วาดแค่โครงไว้ แล้วเวลามาตัดเส้นเนี่ย เราด้วยทักษะของการเขียนลายไทย ถ้าเรามีทักษะนี้นะคะ เราสามารถ วาดแค่โครงแบบครูก้อย แล้วก็ตัดไปให้ดูเลย ถ้าเกิดว่าน้องๆดูคลิปเนี่ย กลับมาต้องดู ถ้าในขั้นตอนแรกๆของการเรียนลายไทยนะคะ ก็ต้องดูทั้งคลิปสอนร่างลายเส้น แล้วก็มาดูคลิปตัดเส้นด้วยเลย เพราะว่าจะได้เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่มีทักษะในเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ย สามารถดูแค่คลิปล่าง แล้วก็สามารถกำหนดลายเส้นที่อยู่ด้านในได้เองเลยนะคะ ว่าจะวาดเป็นยังไง เพราะว่าด้วยความชำนาญเนี่ยเราสามารถรู้เลยว่าถ้าเป็นกลีบบัวเราจะใส่อะไรข้างใน ถ้าเป็นลายกางเกงเนี่ยมีแค่โครงสร้างมาเนี่ยเราจะใส่ลายอะไรเข้าไปข้างใน แล้วก็สามารถดูได้ ตอนนี้ครูก้อยก็ตัดในส่วนของรายละเอียดให้ดูด้วยนะคะ ว่าให้เป็นลักษณะบรรยากาศของการมีลายทองกระจายฟุ้งๆอยู่ในโดยรอบ คือมีลายกระหนกข้างๆ ตอนนี้มาถึง หางของนางนะคะ กินรีเนี่ยลักษณะพิเศษของการวาดเนี่ยมันก็จะมีหางนี่แหละที่จะเป็นตัวที่ทำให้งานดูสวยมาก เราก็ใส่รายละเอียดไว้พอประมาณ แต่เวลามาตัดเส้นก็ตัดให้ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ นี่เป็นกระหนก3ตัวนะคะ ถ้าคนไทยกระหนกเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นกระหนกนู่นนั่นนี่นั่นนะ แต่ครูก้อยก็ไม่ได้เรียกชื่ออะไรเขาละเอียดขนาดนั้น ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นลายประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็จะพยายามทำให้มันเข้ากันกับเนื้อหาที่ต้องใช้นะคะ อันนี้ใส่ลายประมาณนี้ อันนี้ใส่ลายประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของหางครูก้อยทำ2ชั้น อันนี้ชั้นแรกนะคะ แล้วก็ชั้นที่2จะอยู่ด้านล่าง เวลาตัดเส้นเนี่ย โครงสร้างก็จะพลิ้วไปด้วยกันให้หมดเลย มาตัดด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง เส้นมันจะวิ่งมาจากข้างบนนะคะ เป็นคู่ๆแบบนี้ แล้วก็ใส่เส้นแร ใส่เส้นแรลงไป แบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลย มาตัดส่วนของชายผ้าให้ดูด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่มีพื้นฐานทางลายไทยเนี่ยก็สามารถรู้ว่า เวลาตัดเส้นเนี่ยจะตัดแค่ไหนนะคะ จะตัดอะไรก่อน นี่ครูก็ตัดจากโครงสร้างมาก่อน แล้วก็ลายทองก็จะเหมือนกัน ก็ใส่เส้นรายละเอียดเขาเรียกเส้นแรนะคะเข้าไป ผลงานของครูก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูก้อยด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาระบายสีให้รับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ